เรื่องราวแห่งความฝันและการทำนายฝันมีมานานมากแล้วในสังคมไทย ความฝันสามารถบ่งบอกถึงการเปลี่ยนแปลงในชีวิตที่จะเกิดขึ้น ซึ่งความฝันจะเป็นจริงหรือไม่ขึ้นอยู่กับโชคชะตาและวาสนาของแต่ละบุคคล วันนี้ Dreamer ทำนายฝันจะมาทำนายความฝันของคุณกัน หากคุณฝันว่าแฟนขอบอกเลิก ทำนายว่าเป็นฝันที่ดีเพราะดวงคุณในระยะนี้ถือได้ว่าจะมีโชคมีลาภในเรื่องของการงานที่ทำ คิดอะไรจะได้ดังที่ตั้งใจไว้ ลงทุนหรือทำธุรกิจใดๆถือว่าดี เพราะไม่ว่าจะหยิบจับอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทอง ในช่วงนี้ชีวิตจะดีและมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น และมีดวงเรื่องของการเสี่ยงโชค ความรักคนโสดอีกไม่นานจะได้เจอเนื้อคู่ที่มาจากการแนะนำของคนใกล้ตัว ใครที่กำลังคบหาดูใจกัน อีกไม่นานอาจมีข่าวดีได้ลั่นระฆังวิวาห์ส่วนคนมีคู่ในช่วงนี้ถือว่ารักกันดี ความรักดูราบรื่น ไร้ปัญหาใดๆมากวนใจ การเงินด้านการเงินถือว่าดีมาก มีโชคมีลาภจากงานที่ทำหรือลงทุน มีดวงเรื่องของการเสี่ยงโชค ส่วนด้านการงานถือว่าไปได้สวย ไม่มีอุปสรรคใดให้ต้องหนักใจ ทำสิ่งใดไว้ที่ดี ผลของกรรมดีกำลังกลับมาสนองเป็นผลตอบแทนที่ดีในเร็วๆนี้ ชีวิตในช่วงนี้ถือว่าดีดูสดใสไร้ปัญหาใดๆในเรื่องของงาน ส่วนใครที่ทำธุรกิจหรือลงทุนทำอะไรในช่วงนี้ บอกเลยว่าดีและจะได้กำไรอย่างงามอย่างแน่นอน เลขมงคลให้โชค สาม หนึ่ง สาม สี่ สี่ สอง ห้า เจ็ด ห้า เก้า ความฝันคือการแสดงออกของความนึกคิด ความรู้สึก และเหตุการณ์ต่างๆ ที่ผ่านเข้ามาในสมอง ในขณะที่เรากำลังนอนหลับอยู่ คนเรามักจะฝันกันคืนละสองครั้งหรือสามครั้ง แต่มีเพียงบางคนเท่านั้นที่จดจำความฝันของตัวเองได้ ดังนั้นความฝันจึงสามารถใช้ในการทำนายเหตุการณ์ดีร้ายล่วงหน้าได้ ในการฝันแต่ละครั้งเมื่อรู้สึกตัวตื่นแล้ว ไม่ควรลุกจากที่นอนทันทีทันใด เพราะเรื่องราวที่อยู่ในฝันนั้นอาจจะเลือนหายไป หรือความจำอาจคลาดเคลื่อนได้ ดังนั้นเราจึงควรนอนต่อไปอีกสักครู่หนึ่ง แล้วจึงค่อยลุกขึ้นมาทบทวนความฝันนั้น พร้อมกับดูคำพยากรณ์ตามตำราทำนายฝันต่อไป ขอบคุณที่รับชมรับฟัง Dreamer ทำนายฝัน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe และกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับ พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ